ชื่อมินดี้ครับ เรียนอยู่ครับ ยังเรียนอยู่ที่ราชภัฏครับ จมูกเดือนนี้ครบเดือนที่3แล้วครับ เป็นงานแก้ครับปีกจมูกใหญ่ครับ แล้วก็อันเดิมมันแหลมดูไม่ค่อยเป็นธรรมชาติครับ ก็เป็นเสริมซิลิโคนแล้วก็รองปลายด้วยเนื้อเยื่อก้นกบ แล้วก็ตัดปีกจมูกครับ แล้วก็เย็บอินเตอร์โดมครับ จำได้ครับ วันที่ทำก็ตื่นเต้นนิดหน่อยครับ หลังทำเสร็จก็รู้สึกตึงๆนิดนึงครับ กินยาแก้ปวดก็หายครับ ไม่ครับ ก็แค่ดูแลความสะอาดแผลให้ดีครับ อย่าให้มีคราบเลือดติดตรงที่ไหมเย็บแค่นั้นครับ ใช้ชีวิตได้ตามปกติครับ วันที่7ครับ รู้สึกว่ายุบแล้ว รู้สึกเห็นทรงชัดเจนแล้วครับ ก็ผลตอบรับดีครับ เพื่อนๆชมว่าจมูกดูละมุนขึ้นครับ ดูน่ารักขึ้นครับ ครับสำหรับใครที่กำลังมองหาคลินิกศัลยกรรมจมูกนะครับ แล้วก็อย่างอื่นด้วย ถ้ามีของเดิมอยู่แล้วแล้วไม่ชอบอยากจะทำใหม่ก็มาปรึกษาได้ที่ PP Clinic ครับ ปรึกษาฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายครับ